ฮัลโหลครับว่าไงครับ
ขนุน นี่มันเลยมา15 นาทีแล้วนะ ถ้าเธอจะอ้างเรื่องสุขภาพโรคไมเกรนของเธออะ พี่ว่าเธอควรที่จะลาออกไปพักผ่อนนะ ดีกว่าเป็นภาระคนอื่น เดี๋ยวพี่จะทำเรื่องส่งหัวหน้าให้ว่าเธอประสงค์ที่จะลาออก พี่ขอบคุณแล้วกันที่เธอทำงานมาให้พี่ตั้ง5 ปีอะ
สวัสดีครับหมอ
สวัสดีครับ ช่วงนี้อาการดีขึ้นบ้างไหมครับเนี่ย
ครับยังไม่ค่อยดีขึ้นครับรู้สึกปวดหัวหนักกว่าเดิมครับหมอ
อ๋อปวดหัวนี่ปวดหัวยังไงเหรอครับปวดหัวข้างเดียวสองข้างหรือปวดหัวตุบๆอะครับ
ปวดหัวตุบๆข้างเดียวครับหมอ
โอ้ยฟังดูแล้วเหมือนอาการไมเกรนจะยังไม่หายดีนะครับ อาการไมเกรนเนี่ยเป็นอาการที่เกิดได้จากหลายปัจจัยครับเช่นอาหารการกินการพักผ่อนหรือความเครียดนะครับแล้วไปทำอะไรมาครับเนี่ยอาการมันถึงได้กำเริบขึ้นมาอีก
ช่วงนี้เครียดเรื่องงานกับเรื่องเงินครับหมอ
โอ้ถ้าอย่างนั้นหมอแนะนำให้ ลองพักผ่อนเยอะๆนะครับ หรือ หาอะไรทำเช่นการออกกำลังกายอะครับ
แล้วถ้าอาการมัน ปวดมากกว่าเดิมอะครับหมอ
ถ้าอาการปวดไม่มากเนี่ยหมอแนะนำให้พักผ่อนนะครับ แต่ว่าถ้าปวดมากขึ้นหมอจะสั่งยาตัวนี้เอาไปให้ด้วย เอาไปกินนะครับ
ขอบคุณนะหมอ
ครับ ถ้าสมมุติอาการรุนแรงขึ้นให้รีบมาพบแพทย์ทันทีนะครับ
เป็นไงบ้างเพื่อน ไม่ต้องเครียดนะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปเอง เป็นกำลังใจให้
สวัสดีครับ เข้าสู่ช่วงสาระน่ารู้เกี่ยวกับอาการไมเกรนนะครับ อาการไมเกรนมีทั้งหมดด้วยกัน 4 ระยะ โดยที่ระยะแรกคือระยะบอกเหตุครับ ระยะนี้ผู้ป่วยจะมีอาการปวดหัว แล้วก็มีอารมณ์ที่แปรปรวนง่ายครับ ระยะต่อมาคือระยะ เตือน ระยะนี้ผู้ป่วยจะมีอาการเห็นแสงวูบวาบ แล้วก็มีอาการ วิงเวียนหน่อยนึงครับ ต่อมาคือระยะปวดศีรษะ ก็คือระยะที่มีอาการปวดหัวตุบๆ แล้วก็ปวดหัวข้างเดียวครับ และผู้ป่วยก็จะเข้าสู่ระยะสุดท้าย อย่างระยะภาวะปกติ ระยะนี้ผู้ป่วยจะมีอาการอ่อนเพลีย แล้วก็มีอาการวิงเวียนครับ สาเหตุของการเกิดไมเกรนนะครับ สาเหตุหลักๆ ก็คือ 1 เลยคือสภาพอากาศ อากาศที่ร้อนจัดเกินไป ต่อมาอย่างที่2นะครับ ก็คืออาหารการกิน อาหารที่มีคาเฟอีนสูง สูงมากเกินไป แล้วก็อย่างต่อมาสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ก็คือการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอและความเครียดนะครับ วิธีการรักษาข้างต้นนะครับ อย่างแรกเลยคือพักผ่อนให้เพียงพอ อย่างที่ 2 รับประทานยาตามที่หมอสั่ง และอย่างสุดท้ายนะครับ ถ้าอาการยังไม่ดีขึ้นภายใน 3-4 วัน ให้รีบมาพบแพทย์โดยทันทีนะครับ